ลูค่าลูคาลูคาลูคาเนะลูคาลูคาลูคาลูค่ลูค่ลูค่าลูค่าลค่าลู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 ค่าลค่าลูค่าลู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 ค่ But happy, happy, nah, happy, yeah, happy happy, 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 be happy, nah. Okay. <laughs>